นอกจากสทไทยหัวใจเมียนมาแล้วนี่ฮะ ไอ้ธนาธรครับนะก็จะเรียกได้ว่าเป็นสสไทยได้ไหมมันก็เป็นอดีตสสเหมือนกันนะ นะอดีตสสไทยหัวใจโรฮิงญาท่านผู้ชม นี่ชาวเน็ตเขาไปขุดมาว่าธนาธรเนี่ยเคยมีแนวคิด นี่ข่าวจากไทยโพสต์นะฮะ ตั้งแต่ปี62แล้ว นะ เขาบอกว่า เขาจะรับโรฮิงญามาเป็นแรงงานในการขับเคลื่อนประเทศชาติ ไอ้พรรคนี้มัน นะ เนี่ยฮะก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับที่มันไปสนับสนุน เมียนมานะขนาดโรฮิงญามึงยังสนับสนุนนะคิดดูเอาละกัน <laughs> โอ้ย ไม่ <coughs> รู้จะพูดยังไงนะ ด้อมส้มด้อมส้มมาดูหน่อยแล้ว นะด้อมส้มจะได้ตาสว่างนะครับว่าพ่อพวกเองเจ้าลัทธิ นักล่าอาณานิคมเนี่ยนะ นะครับเหมือนมึงรับงานต่างชาติมาเพื่อให้ ประเทศชาตินี่มันแตกสลายนะ ไอคนพวกนี้มึงเก่งนะ รับงานต่างชาติมาเพื่อพูดให้ประเทศชาตินี่แตกแยก ให้ประเทศชาติประเทศไทยเรานี่มีความแตกแยกกัน นะ นะเปิดประเด็นแต่ละอันแต่ละอย่างนี่นะโอ้โหประเด็นพม่าอย่างเงี้ยนะ มึงมาพูดได้ยังไงจะให้พม่าเรียนหนังสือพูดได้ยังไง นะครับ เนี่ยนะกลายเป็นโอ้โหประเด็นคนด่ากันทั้งประเทศ <coughs> นะ ตั้งฉายาอะไรพรรคประชาชนพม่า นอกจากเป็นประชาชนพม่าแล้วยังเป็นประชาชนโรฮิงญาอีก ทุกวันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งศูนย์อพยพกันใหญ่โตแล้วนะประเทศไทยนะประเทศไทยเนี่ยนะใจดีที่สุดแล้วประเทศไทยรู้ไหม โรฮิงญาไปประเทศอื่นนี่เขาผลักดันกลับหมดเลยนะเขาไม่ให้เรือเนี่ยที่เขานั่งไปเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นเลยนะครับ เขาหนีไปทางอินเดียอินเดียก็ไม่ขึ้นศรีลังกาก็ไม่ให้ขึ้น หนีไปทางใต้ไปมาเลเขาก็ไม่ให้ขึ้น ก็มาตกอยู่ไทยนี่แหละประเทศไทยเนี่ยนะมนุษยชนเนี่ยโอ้โหดีงามเหลือเกิน อ่ะมาเท่าไหร่ก็รับหมดรับหมด นะตั้งศูนย์อพยพตั้งศูนย์อะไรกันนะ ดูแลข้าวปลาอาหารให้อย่างดี นะครับ ประเทศไทยเนี่ยโคตรจะใจดีอยู่แล้ว นะแต่ยังไม่ใจดีเท่าไอ้ธนาธร ลองคิดสภาพสมัยนั้นเนี่ยสมัยที่ไอ้ธนาธรยังไม่โดน ยุบพรรคถ้าเกิดมันเป็นนายกขึ้นมานะมึงเอ้ยประเทศไทยซวยนะ เอาลองคิดสภาพถ้าธนาธรได้เป็นนายกฮะ นะเราจะเห็นนอกจากโรฮิงญาเราจะเห็น โอ้โหเพื่อนบ้านเราเต็มไปหมดเลย โชคดีแค่ไหนแล้วที่ไอ้ธนาธรไอ้พิธาไม่ได้เป็นนายกโชคดีแค่ไหนแล้วประเทศไทยเรา เกือบไปแล้วนะ ด้อมส้มก็กรุณาตาสว่างได้แล้วนะ ไม่ใช่ยังไปเชียร์ไอ้พวกส้มอยู่นะครับหลายคนก็ตาสว่างแล้วหลายคนก็บอกอ๋อไม่เอาแล้วพรรคส้มไม่เอาแล้ว หมดศรัทธาแล้ว นะ ก็ยังมีอีกหลายคนที่เขายังเลือกพรรคส้มอยู่30,000 คนที่พิษโลก เนี่ยนะลองคิดสภาพถ้าประเทศไทยได้ไอ้พวกส้มเป็นนายกมันจะเกิดอะไรขึ้นลองคิดดีๆนะครับนะคิดดีๆนะ อย่าไป เลิกเป็นได้แล้วนะด้อมส้ม เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ